สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนสร้าง QR code เพื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วย QR code ดีอย่างไร ก็รวดเร็วทันใจแล้วก็สะดวกสบายนั่นเองนะครับ ไม่ต้องใส่ผิดใส่ถูกเลยเนาะ บางทีก็อักษรตัวใหญ่ตัวเล็กเงี้ยครับ เราใส่ผิดใส่ถูกก็จะเป็นปัญหาก็เชื่อมต่อยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็น QR code ก็สแกนเข้าเชื่อมต่อได้เลย มันก็จะสะดวกสบายตรงนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าเบราว์เซอร์นะครับผม แล้วก็พิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับว่า qifi.org นะครับผม แล้วก็จากนั้นก็กด enter ได้เลยนะครับ พอมันเข้ามาหน้านี้นะครับ มันจะมีให้ใส่ SSID นะครับ แล้วก็ key นะครับ ตัว SSID เนี่ย เราต้องพิมพ์ชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์ให้ถูกต้องด้วยว่าชื่ออะไรนะครับ ก็ให้ถูกทุกตัวจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กเราต้องพิมพ์ให้ถูกทุกตัวนะครับ อย่างเช่นของผมเป็นตัวนี้ผมต้องพิมพ์ให้ถูกแล้วก็เนาะเป็นรหัส Wi-Fi แล้วก็ต้องพิมพ์ให้ถูกทั้งสองด้านบนด้านล่างเลย พอพิมพ์ถูกเสร็จปุ๊บแล้วก็กดตัวนี้ได้เลยครับ ก็มันจะมี save นะครับ เห็นไหม ปุ่ม save เนี่ย แล้วก็มี Export นะครับ แล้วก็ Print ได้เลยนะครับ ตัว Export เนี่ยมันจะเป็นเซฟรูปภาพนะครับ ตัว Print นั่นก็คือสั่ง Print เลยนะครับ เนี่ยขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะ ก็สั่ง Print ได้เลย กดปิดไว้ก่อนนะครับตัวนี้ ก็เนี่ยมาดูตรง Export ครับ Export จะเป็นรูปแล้วก็เปิดรูปขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาลองเชื่อมต่อในโทรศัพท์ดูนะครับ ลองสแกนดูนะครับ ก็ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ผมลองคลิกเข้าไปมันจะให้ใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ปิดไปก่อนนะ ก็ลองไปเข้ากล้องถ่ายรูปนะครับ ก็สแกนได้เลย เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้หรือเปล่า เรากดเชื่อมต่อไปเลยนะครับนั้นก็รอสักครู่ครับ เราเข้าไปดูที่ Wi-Fi ก็ได้ครับผมเนาะก็โอเคนะครับ เข้ามาดูที่ Wi-Fi แล้วมันก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เราเล่นเน็ตได้สบายเลยครับ ดูหนังฟังเพลง ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ